หยุดหยุดหยุด
เอาว่าไทยยุ่งกัน
เดี๋ยวเขาไป บ่มามันเตะมันอยู่ไหนคือห้องคุณอยู่ห้องไปแกง ห้องที่เนี่ยบนกันที่ตะคน
คนเนาะ
ที่คนนะ นั่นมันอย่างนี้ด้วย แต่นี่กับคุณอย่างนี้ก็มีตามอยู่นี่ มันน่าจะอยู่เขาบนกันถึงนี่
ตายนอกมั่ง
ตากล้องฮ้อนพี่น้องนั่งอยู่มึงเดียวนี่แหละ
ถือแล้วครับ เดี๋ยวกด โอ้ จะตีนเฮียกปัญญา อ้าว ปลาขาว ถือได้แหเจ็ดออกเลย เอาใส่อะไรนะ
ถือว่าอยู่นี่
ถือหาอยู่ แหลง ได้ครับไปอย่างข้างนอกครับเลย ครับ โอ้บูหน่อยครับ <laughs> เก็บปลากี้แล้วครับ เดี๋ยวอู้ ยังวะ ปลาขาวหน่อยเดี๋ยวบดกันครับ เผาตายแฮะ สองเลยครับไป ตัวนี้ตัวนี้ครับเลย จับสาม ไปแล้วได้แล้วครับ โธ่ เป็นไงครับ ยังไง ครับ นะครับเมื่อกี้ขอปลาครับ นี่ครับตัวปลา ร่างเผาแซ่บๆกินข้าวปลากันนะครับ เผาไปเลย ปลาตึกแหได้ครับมันไรมอง กินข้าวปลากันครับ
เอาละพี่น้อง อัน ลังวิธีชาวบ้านเพิ่นกำลังย่างปลาพี่น้องเพิ่นไปตึกแหมาได้ครับพี่น้อง ย่างปลาแล้วมันก็สิกินข้าวปลาน้ำกันกินกับผมนี่แหละครับกินกับตากล้องนี่แหละครับ ผมก็มาถ่ายกล้องถ่าย ถือกล้องให้เพื่อนพี่น้อง ผมไปนั่งทากินอยู่นี่แหละครับผมหิว ส่วนที่ขึ้นจากน้องพี่น้อง ตัวพอที่ขึ้นจากน้อง เองได้นั่งถ่าแล้วถ่าอีก โอ้ย เองได้ยินนี่
อ้าวถูกแล้วครับ
เป็นแบบกี้ลงสีเล่นบ่
เอ้า ล่างมันก็ เกี่ยวเลยกินพันครบเลย
จะสุกไงบ่อยู่นี่
สุก โอ้สุกก็กินแล้วจ้อยหิวข้าวไปเนี่ย
เดี๋ยวไปเหี่ยวกัน
ตาขาวตาเลี้ยงแล้วกินได้ก็ยอมมา โอ้ไม่ตาย ก็เป็นเป่า กินแล้ว โอ้หอมนะครับ หอมครับ นะครับมากินของกันครับกินของป้าครับ
มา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 พี่น้อง
เป็นไรมองมาได้ไล่มันตึงแหมาได้ครับนี่ครับตัวป่าครับ มาครับมา
ตัวปลาขาวปลาสูตรพี่น้องมากินข้าวน้ำกันพี่น้องกินข้าว หางน้องน้ำพี่น้องอยู่บ้านในคลองนี่แหละมัน อากาศมันร้อนพี่น้องก็เลยว่า พากันมาเฮ็ดคลิป กินข้าวปลามาหาตึกแหไรมองอยู่น้ำหนองน้ำบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง
แซ่บเข้าไปแก้วกับสมดีแบบ
กินข้าวอยู่น้ำมันสีมันแสบเลยพี่น้องบ่คือกินข้าวในบ้านเลย จี้ป่าใหม่ๆนี่มากินเลยเว้ย
เผา
กินทอดก้างพี่น้อง ร้อนมากินก้างพร้อมได้กินทอดก้างแล้วดึกก้างมันถิ่มพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย
เอามาคนละเครื่อง
แต่ครับพี่น้อง
เอาพี่น้อง กินของกันครับ
เขาก็ติดมือเลยครับ งุ่มเหี้ยอะไร ใครมากัน
ถ้าผู้ใดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมเลยพี่น้อง หากินข้าวปลาน้ำ ขางน้องน้ำปลาน้ำดงสิพี่น้องก็อย่าลืมพี่น้อง ช่องเพิ่นนะพี่น้อง ฝากช่องของด้วย
ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง ช่องผมด้วยนะครับ จ้าครับพี่น้อง
พี่น้อง คลิปก็ได้ จบเพียงซ้ำนี้แหละครับพี่น้องแต่อย่าลืมนะพี่น้อง ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง วิธีชาวบ้านให้เพิ่นนำให้พี่น้อง ซ้ำนี้แหละครับขอเวลากินของกันครับพี่น้องไปกันเลยครับบ๊ายบาย